น้ำมันพราย Drag him to hell เจดฝักใฝ่ในวิชาคาถามนต์ดำ จนในที่สุดเขาก็มีความเก่งกล้าพอตัว เขาต้องการน้ำมันพราย เพื่อที่จะให้สาวคนที่เขาชอบนั้นหันมาสนใจเขาบ้าง ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีนะสิ เขาจึงทำพิธีเปิดป่าช้า ในที่สุด เขาก็พบหลุมศพที่มีอายุกว่า 2,000 ปี เขาจึงร่ายมนต์สะกดวิญญาณของเธอเอาไว้ ขอน้ำมันพรายหน่อยนะ คงจะไม่ว่ากันนะ อ๋อ ร้อน ฮะ พ่อหนุ่มนี่หน้าตาดีเหมือนกันนะ อยากจะมาอยู่ในสังกัดของเจ๊ไหม <laughs> แต่เป็นเขาเองที่กลับตกอยู่ในมนต์สะกดของผีตายโหงตนนั้น และในที่สุดเจดผู้หลงผิดฝักใฝ่ในมนต์ดำก็ต้องจากเราไป